บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สี่ ที่ข้าพเจ้านายไพศาล ปังกลาง ขอถวายเสียงเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ ในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุมัคคะโมคคะทังสักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุม หิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยาคคันทัพพนาธา ติทันตาสันติเกยังมุนี ระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมบทที่สาม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บท ที่สี่ สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสาปทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสาปทานัตถิเมสรณัง อัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหตุสาปทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหรติกปกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสาเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจาอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทโหสะ อยังโขภควาสาเกสุวิหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตา มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสาเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตา โหน ติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจายันนุนะมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจก คาถาสาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลา พลวาปปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาสุเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังติตาโคสาเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยวนานัสมิงเทวกายาสมาคตาอา คตัมหะอิมังธัมมสมยังทาขิตาเยวะอปราชิตะสังขันติอัตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภา สีตัตระโค ตัตระภิกขโวสมถหัง สูงจิตตังอัตตโนอุจุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอิทริยานิราคันติปัน ทิตาติอัตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวาขีรังเจตวาปริคัง อิทขีรัง โอหะจมะ เนชาเตจรันติสุทาวิมราจาคุมตาสุนันสุทันตาสูสุสุสูนาคาติอัตโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุท ทังสรณังคตาเสนันเตคมิสันติอัป ปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสทัสสุโรกธาตุตูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติถาคตังทัสนายภิกขุสังฆคัญจเยปิ เตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังอัตตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมา เยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเท สิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนัสสิกโรธ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตธัมมโวจะ สิโรกมนุกัสสามิยาตภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาภารังพหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสาลีนาโลมะ มะโลมหังสาปิสัมพุโนโอ ทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนมนา วิลา วิพิโย พิโยปัจจสเตยัตตวาวเนกาปีรวัฏเวตโตอามันตยิสัตถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมป ตุระหุญาณังอมานุสานาทัสนังอาเปเกสตมัตทาคุงสหัสสังอัทสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมา นุสานมัตทสุง อาเปเกนันตมัทธคุงทิสาสาภาปุตา อหุงตันจะสาพังอภิญญายววาคีตวานจักขุมาตโตอามันตยิ สัทธา สาวเกสาสเนระเตเท วกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวยัก ขาภุมมากาปิลวันทวาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายาขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาขิราติสหัสสายาขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายาขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสาสิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายาขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมธมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังภูมิพิโรราชคห ชักขหิโกเวปุราสนิเวสนัง วิโย นังสตสหัสสังยาขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมัจจติสังราชาทตรัตโถปสาสติ คัตธัมพานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภหโวอินทนามามหาภราอิน อิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังทาขีนันจติสังราชาวิรุณโหตาปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสาสิ โสปุตตาปิตาสภหโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตจุติมันโต วันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง มัชฌิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตาสภหโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตา ปสาสติยาขานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสภหโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมัตถิสังทตรัตโถทากิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันระมานาอาทังสุวเนกาปิรวันทเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจนิกาสทามายากุเดนตุเวเดนตุวิตุจวิตุโตสหาจันทโนกามเสโทจะ กันทุคันทุนิคันทุจะอะ ปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตเสโนจะคันธาโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวติมภรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคาธรรมภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสา นาคาเวสาราสหตจะ ตัญชกากัมภรัสต ราอาคูปายาคาสหยาติพียามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสาสิโนเอรา วันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนะ คาราเชสหสาหารันติทิพาทิชา ปาคิวิสุทธจักขูเวหายสาตายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภะ ยันตทาทะนาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัทวหยันตานาคราสุปันนาสรณมกังสุพุท ธังจิตาวชิรหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโรวาส วัสเสเตอิทิมันโตยสาสิโนการกัญชา มหาพิสมา อสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสาเพเวโรจนามกาสันเนหิตวาภริงเสนังราหุภัต ถมมุปะคามุง ปาขมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสาสิโนท เสเตทัสธากายาสาเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิ กามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนดูจะเทวาสหลีจะอสมา จตุเวยมาจันทาสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยันสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นาคตานิปุราคิตวาอาคูมันทภาราหกาวสูนังวสโวเสโทสาโกปาคปุรินทโกทเสเตทัสทากายาสาเพปานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอถาคูสหภูเทวาชลมาขิสิขาริวะ อริททักททกาจโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิรา อาคูอาคูวสวันเนสิโนทเสเตทัสกา ทัสทากายาสาเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามนุสามานุสุตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิ กาอาถาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวสา โรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสาสิโนทาเสเตทัสทา กายาสาเพมานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุม หากรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาโมปาโมคาอาคูเทวาวิจาคณา สทามาตาหรคชามิสกาจายายสาสิโนอัทอนายังอาคาปุชุนโนโยติสาอภิวาสติทเสเตทัส ทากายาสาเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงปีกูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสาสิโนสะ รัม พิตกาลามเสธาโชตินามาจะอสวาอาสวานิมานรติโนอากู อัฏฐาคูปร นิมิตตา ตเสเตทัสทายะกายาสาเพนา นันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเส สัทเถเตเทวนิกายา สาเพนานันตวันนิโน นามันวเนเยเยนะอาคาชุงเยจันเยสติสาสหปวุทชาติมาคีรังโอคตินนะมะ นะมสนาสวังทาเขโมคตลังนาคังจันทัง วาอสิตาติตังสุพรหมะ สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหส นังกุมารโรติโสจะโสปะคา สมิติงวานัง สุหัสพรัมมโรกาสมหาพรัมมพิติทิทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยาสาสิโส ทเสธา อภิสราอาคูปาเจกวาสวันติโน เตสัญจมันชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมารเสนาอภิกามิปัสสกันหัสมันติยังเอทขาหทะพันธทะราเคนพันธมันตุโว สมัตตา ปริวาเรธมาโวมูจินทโกจินังอิติหะอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอภ เพสยิปานินาตรมหัจจะสรังกาตวานะ เพทะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอสยังวเส ตัญจะสะพังอภิญญายาววาคีตวานจาคุมาตโตอามันตยิสัต ทาสาวเกสาสเนระเต มาระเสสาอภิกันตาเตวิชานาทาปิขโวเตจะอาตาปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังวิ วิตราเคหิวิ วิตราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิอิจยุงสาเพวิจิตะสังฆามาพยาติตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ